สำหรับบทนี้นะครับเรามาแก้วงจร Proteus หน่อยหนึ่งนะครับก็คือนะครับมี R pull up อยู่ 4 ตัวตรงนี้เราจะไม่ต้อง pull up นะครับก็คือถ้า pull up เนี่ยนะครับ keypad มันจะไม่ work นะครับใน Proteus อันนี้เป็น bug ใน Proteus นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องลบออกนะครับ ตรงนี้นะครับ R ที่ pull up ตรงนี้จะลบออกให้หมดเลย แต่หลักการทำงานของวงจรยังเหมือนเดิมนะครับก็คือนะครับสมมุติว่า 0 1 1 1 1 เนี่ยนะครับ step แรกเนี่ยนะครับถ้ากดปุ่ม on ปั๊บพอร์ต2ขา3ก็เป็น 0 แต่ถ้าปล่อยปุ่ม on ปั๊บพอร์ต2ขา3ก็เป็น 1 นั่นเอง ก็คือถ้า อะไรครับ ถ้าไม่กดนะครับมันจะมี logic เป็น 1 นั่นเองพอร์ต2ขา3แต่ถ้าถูกกดปั๊บนะครับมันจะมี logic เป็น 0 ในทำนองเดียวกันปุ่มเลข 1 ก็เหมือนกันนะครับถ้าไม่ถูกกดปั๊บเนี่ยนะครับถ้าไม่ถูกกดปั๊บเนี่ยพอร์ต2ขา2เนี่ยหรือแถว C เนี่ยนะครับจะมี logic เป็น 1 แต่กดลงไปปั๊บนะครับมันเจอ0ตัวนี้มันก็ช็อตลง logic 0หรือว่าช็อตลง ground นั่นเอง มันก็พอร์ต2ขา2ก็จะมีค่าเป็น0นั่นเองถ้าถูกกดปั๊บลงไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลข 4 ก็เหมือนกัน หลักการทำงานเหมือนเดิมเปี๊ยบนะครับไม่ต้องแก้อะไรเลยนะครับแค่ลบ R pull up ออกนะครับตรงนี้นะครับสำหรับ Proteus นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แต่ในทางปฏิบัตินะครับในทางปฏิบัติถ้าไปต่อฮาร์ดแวร์จริงเนี่ยนะครับคุณก็ทำไมครับต้อง pull up นะครับต้อง pull up pull up ไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อยกระดับสัญญาณให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าใน Proteus ไม่ต้องนะครับแก้วงจรง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องจับไม่ต้องถืออะไรนะครับใน Proteus นะครับก็เราสามารถจะแก้ไขได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับใน Proteus นะครับมันมีข้อดีอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับบทนี้ก็เล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆนะครับครับเดี๋ยวบทหน้าพบกันใหม่นะครับบทนี้ก็สวัสดีครับ